สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้ วันนี้ไปตลาดมา มาดูว่าพาทัวร์ซื้ออะไรมาบ้าง ไปร้านเอเชียนะ ไปร้านเอเชีย ไม่ถึงกับว่าเป็นร้านไทยหรอกเป็นแต่เขาขายของเอเชียเป็นของไทยด้วย ปลาทูสดเป็นปลาทูสดเผื่อจะต้มยำปลาสลิด พริก อันนี้ของแช่แข็งนะ แล้วก็ จะไปหา ตีนไก่นะเท้าไก่ <laughs> เรียกไม่ถูก ก็ได้ปีกไก่มา เดี๋ยวถ้าได้ปีกไก่มา ก็อาจจะ เป็นต้มยำ ต้มยำ วันนี้ว่า จะตุนหมู เพราะว่าซื้อหมูมาแล้ว เป็นกระดูกหมู เป็นซี่โครงหมูอ่ะตุน อันนี้ก็จะเก็บไว้ก่อน จะเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพอถั่วเอาของไปเก็บแช่ตู้เย็นไว้ เพราะว่ามันต้องเย็นๆไว้มาถึงนานแล้ว มา ก็ในส่วนของ ปลาก็นั่นแหละ ไปหาตีนไก่แล้วก็ ไปหารสดี มันไม่มีรสดี อันนี้ก็มะเขือ น่าจะเป็นโลหนึ่ง ไม่ต้องถามราคามันเขาก็ไม่ได้บอกชัดเจนเขาก็บอกแต่ว่าเป็นครึ่งกิโลเท่านั้นเท่านี้เนาะ ก็เอาเลือกเอาที่เป็นลูกเล็ก ๆ เอามะเขือ แล้วก็ผักชีผักชีก็ไม่ได้มีเป็นรากหรอกเพราะมีเป็นแบบ ต้นแบบนี้เลย รวมแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะดูนะว่าซื้ออะไรเป็นโหระพาโหระพาที่เขาแบบ มันสวยมันไม่หอมเหมือนบ้านเราโหระพาฝรั่งนี่แหละ แล้วก็พริก พริกที่ซื้อมาสองอย่างเนี่ยไออันหนึ่งจะเอามาซุปมะเขือ จะเอามาทำซุปมะเขืออีกอันหนึ่งอ่ะ ไออันเนี้ยจะเอามาทำเหมือนกิมจิกิมจิพริกแต่ว่าไม่มีต้นหอม ก็เนี่ยก็จะถ้าทำกิมจิก็จะเอาน้ำปลาที่เป็นไม่ใช่ที่เป็นรสน้ำปลาของน้ำมันหอยไปเลย เพราะว่ามันจะได้รสชาติอร่อย แล้วก็ขนมจีน ขนมจีนนี่3ห่อเพราะว่าเดี๋ยวจะต้มไปที่ทำงานด้วย พี่เขาจะทำส้มตำ ก็จะต้มเอ้ยก็จะลวก แล้วก็ไปที่ไปนี่ก็อีกอย่างหนึ่งก็นานๆไปซื้อก็เก็บเผื่อจะอยากกินวันหลังกินของตัวเองด้วย อันนี้เห็นมันเป็นเส้นเล็กมาม่าเส้นเล็ก หมูน้ำตก ก็เห็นว่ามันเพิ่งเห็นส่วนมากก็จะเป็นกินมาม่าธรรมดา ก็ซื้อมา5 ห่ออันนี้อาจจะเป็นทำน้ำตกพรุ่งนี้มาม่าหมูตกเป็นเส้นเล็กที่ว่าไม่ได้กินเส้นนานแล้ว ได้กินแต่เส้นไม่เล็กออกใหญ่ๆ <laughs> แล้วก็ซื้อกะปิมากะปิเพื่ออยากจะกินน้ำพริกกะปิก็ซื้อแบบนี้มาเพราะว่ามันมีแค่แบบนี้ ก็แก่เดี๋ยวให้น้องแชมป์ อันนี้ก็คือ ขิงเอง เนอะนานๆไปเห็นนานๆจะซื้ออยู่นะเพราะว่าขิงเนี่ยก็นานๆจะซื้อแล้วก็ พริกจะเอามาต้มยำที่จริงก็มีพริกสดกับพริกเขียวสดของทางร้านเหมือนกันแต่ว่าเราต้องซื้อเป็นกิโลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ซื้อซื้อแบบนี้แหละ ไม่ได้มองนะเรื่องของเรื่องไม่ได้มอง แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ผักกาดดองเวลาจะทำก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวผักกาดดอง แล้วก็พริกเผาเผื่อกินพริกเผา ก็ซื้อของไม่เยอะหรอก แล้วก็ผักกาดดองวันนั้นทำขาหมูก็ไม่ได้ใส่เพราะว่ามันมีอยู่อันเดียวถุงเดียวก็ว่าอาจจะไม่ได้ไปร้านไทยก็เลยจะเก็บไว้ต้ม ตื้อฮวนอ่ะตื้อฮวนที่เป็นกระเพาะหมูก็เลยไม่ได้ว่าอันนี้ ทุกหมดแล้วค่ะนี่แหละรวมแล้วก็ประมาณ700กว่าคูณ700นี่แหละ700กว่าคูณก็ประมาณอย่าคิดเป็นเงินไทยเลยเนาะเงินไทยก็ประมาณอยู่ที่3,000แต่ว่า เราก็ไม่ได้ซื้อของเยอะๆพวกซอสพวกอะไรก็มันมีอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อ ที่จริงตั้งใจจะไปซื้อแค่ขนมจีน นี่น่าจะเป็นของ product มาจากไหนก็ไม่รู้อะ In Asia Product น่าจะเป็นมาจาก พวกแถวเวียดนามหรือเปล่าไม่น่าจะเป็นของไทยเพราะว่ามันไม่ได้มีภาษาไทยเลย น่าจะเป็น มาจากเวียดนาม เส้นอย่างนี้ก็สามารถทำไอ้นี่ก็ได้นะทุกคนทำแบบก๋วยเตี๋ยวก็ได้เส้นเป็นเส้นเล็กแต่เป็นขนมจีนดีแล้ว แล้วคือที่ซื้อปลามา ส่วน ขนุน กับ ปลาทูก็เห็นนะปลาทูอันนี้ซื้อปลาทูสดมาขนุนกับ ข้าวต้มมัดไม่เห็นเลย <laughs> พลาดมากเลยไปไม่เห็นเลยเหมือนของมันน้อยๆด้วยอ่ะแล้วก็มีพวกลูกชิ้นลูกอะไรอ่ะแต่ว่าไม่ ซื้ออยากกินข้าวต้มมัดมากอ่ะ ด้วยการแต่ไม่ได้กินข้าวเนาะวันนี้ไม่ได้กินข้าวไปก็หิวข้าวแหละก็ไปแป๊บเดียวปันไม่ถึงชั่วโมงหรอกก็ถ่ายบรรยากาศที่ร้านให้ดูเหมือนกันไอ้ที่ตลาดมันเป็นเมืองเล็กๆของพะทัวอยู่เมืองเล็กๆไม่ได้อยู่เมืองใหญ่ๆเท่าไหร่ก็มีร้านเอเชียนี่แหละก็มีร้านไทย มีร้าน นวดอะไรไทยก็ธรรมดาเนาะแต่ว่าของที่ขายทุกวันเนี่ยที่อยู่เนี่ยมันก็เหมือนอยู่ในเมืองนั่นแหละ ทุกอย่างนี้แล้วก็800เดี๋ยวพาทัวร์ก็จะทำกับข้าวเลยนะคะ วันนี้ วันนี้ก็ซื้อของมาแล้วก็อันไหนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ย ถ้าซื้อของสดอย่างเงี้ยมันต้องทำเนาะเราก็ต้องรีบ รีบทำเราก็ต้องคิดเมนูเลยว่าของสดเนี่ยเลยถึงไม่ค่อยที่จะไปซื้อแล้วมันก็ถ้าจะไปซื้อที่มีทุกอย่างจริงๆร้านใหญ่ร้านเอเชียใหญ่นู่นอยู่ในตัวเมืองหลวงก็เลยไม่ค่อยได้ไป พาทัวร์ก็แค่นี้นะคะพาทัวร์ก็อยากจะบอกทุกคนว่า เห็นว่าไม่ค่อยจะไปร้านไทยก็ไปร้านเอเชียไปแถวๆบ้านนี่แหละเพื่อจะไม่สะดวกไปในเมืองอะไรเงี้ยนั่งรถไฟไปแหละ แต่ขนของก็เลยไม่ไปดีกว่ารอให้ข้าวสารหมดแล้วค่อยไป วันนี้ก็จะนึ่งข้าวเหนียวด้วยยังไงก็รอ ชมคลิปพาทัวร์ต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์พาทัวร์ด้วยนะ และที่สำคัญลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทัวร์คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะทำกับข้าวส่งบินโจทุกคนนะคะ